ข้ามเรื่องมาเรียกคนได้ยังไงกันน่ะ
ช่วยไม่ได้นี่ใครให้ดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ดังขนาดนั้นหลิงไครีบอ่านโฆษณาเร็ว
ประกาศพิเศษทะลุมิติพิชิตบัลลังก์ออกแล้วเชิญรับชมเรื่องราวของผู้ข้ามเวลาทำธุรกิจพัฒนาตัวเองกลุ่มชายต้นแบบจีนโบราณปกครองประเทศค้นหาทะลุมิติพิชิตบัลลังก์ได้บน iQIYI
อ้ายพอได้แล้วพอได้แล้วให้ข้าดูหนุ่มหล่อแสดงต่อเร็วๆเถอะ ทะลุมิติพิชิตบัลลังก์สอง ตอนที่สี่สิบสาม
พูดไปเจ้าก็คงไม่เชื่อ เมื่อครู่เหมือนข้าจะสัมผัสได้ถึงพลังของนาง
พลังของนางเหรอ ถูกต้อง เป็นพลังของนาง
ดีมาก เจ้ามนุษย์ ฟื้นฟูตัวเองแล้วเหรอ
มาสิ มาเลย
เขาสงบถึงเพียงนี้ หรือจะเข้าใจกฎแห่งการทำลายล้างได้อย่างแท้จริงแล้วล่ะ หากให้เวลากับเขามากไป เขาอาจใช้กฎแห่งการทำลายล้างมาขู่ข้าได้ ไม่ได้ ปล่อยมนุษย์สองคนนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว เสือกวาง เจ้าไป
แข็งแกร่งมาก
สงบไว้เราสู้ได้ ให้เขาสะสมพลังต่อไปไม่ได้แล้วขึ้นไป เฮ้ย รับตรงๆไม่ได้ แยกกัน
เป็นพลังที่น่าตะลึงนะ หากเปิดศึกกันจริงแล้วก็เผ่ามนุษย์ใครจะเป็นคู่ต่อสู้ได้กัน
ดีที่ฝาหวากับหลานเกอมีพลังจากการหลบไปในมิติก่อนหน้านี้การโจมตีครั้งนี้คงทำอะไรพวกเขาไม่ได้
กฎแห่งเวทของหมอนี่คงเป็นพลังล้นเหลือน่ากลัวชะมัด
สู้ด้วยกำลังคงไม่ได้ต้องใช้กลยุทธ์
หาจุดอ่อนไม่เจอทำยังไงดี
ข้าจะใช้ดาบปัญญาก่อกวนจิตของเขา
ก่อกวนจิตของเขาเหรอ
ใช่แล้ว หน้าที่เก้า นี่คือ อัศจรรย์ อืม ฮึบ ฮะ ฮึบ ตอนนี้ล่ะ
ทันอัศนี
คาถามารสวรรค์
ร่างกายมันบุกรับได้มีสามหัวหกแขนการก่อกวนกำลังจิตก็ไม่ได้ผล
แยกกันลงมือ
ฮ่าฮ่าฮ่าแยกกันเหรอไม่ปกติ เอาชีวิตมา
เฮ้ย
เราทำลายเกราะป้องกันของเขาไม่ได้เลย นอกจาก
จะใช้กฎแห่งการทำลายล้างอีกครั้ง
ไม่ได้เด็ดขาด คราวก่อนรอดมาได้ก็โชคดีมากแล้วหากใช้อีกครั้งไม่ใช่แค่เราจะรอดหรือไม่แต่การทำลายล้างนั้นจะทำให้ราษฎรทั้งเมืองลำบากไปด้วย
เราจะทำอย่างไร
เจ้าโง่
ชินี่เวลาไหนแล้วจะยังว่าข้าอีก
ไม่ไม่ใช่ข้า
เฮ้ย มนุษย์อันต่ำช้าเอ๋ยตายซะเถอะ
เยอะ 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 เยอะ
เจ้าโง่สองคนนี้
โอ้โห
เป็นไปไม่ได้
เจ้าพวกโง่ บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
มีดยาวของเป่า กายอัศจรรย์
เจ้าเกอ
อะไรนะ
คิดว่าจะชนะข้าได้เหรอควบคุมแรงดูด
หงเป่า ตัดกากบาท
จำไว้ อย่าได้ดูถูกปัญญาของมนุษย์อีก
อ้อ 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 อ้ออ้อ โอ้
ฮะ
เจ้าค่ะ
ฮะ
หลานเกอ
ฮะ หนีไปแล้วเหรอ ท่านพี่ซ่านปล่อยมนุษย์สองคนนี้ไว้ไม่ได้แล้ว
ไม่นึกว่าแค่อาศัยไข่มุกอัศจรรย์จะทำพวกเขาชนะได้ถึงสามครั้งแล้ว แค่เพียงไม่กี่ร้อยปีเท่านั้น การพัฒนาของมนุษย์ก็มาถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
เราต้องเอาไข่มุกเจ็ดเทวามาให้ได้ เจียยวน ไป จับตาดูพวกเขาไว้
หงเป่า เมื่อกี้ใช่เสียงหงเป่าหรือเปล่า
อืม
เอ้ยไม่รู้ตอนนี้นางไปอยู่ไหนเอ้ยเจ็บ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 เอาหัวข้าจะแตกอยู่แล้วเจ้าบ้านี่
อ๋อ
กล้าใช้พลังที่ยังไม่อย่างรู้อย่างแท้จริงและไม่บอกข้าก่อนด้วย ฮะ
โอกาสหาได้ยาก
โอกาสหาได้ยากเหรอโอ้ยอุ้ย เอ้ยเพื่ออาศัยแรงกดดันนี้จึงบีบใช้พลังคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มาเพิ่มการตระหนักรู้ให้มันยอมรับเจ้ามากขึ้นถูกไหม เอ้ย
อืม
เจ้านี่ใหญ่จริงๆอีกนิดแล้วก็เกือบจบเหแล้ว ต่อไปจะเอายังไง
อืม
เหรอ
อืม ต่อไปก็ยกให้เจ้าก็แล้วกัน
เหรอ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่รับผิดชอบเกินไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่า เมื่อกี้เจ้าก็แอบหล่ออยู่นิดหน่อยจริงๆนั่นแหละ
เฮ้ย
ต่อไป ก็ถึงตาข้าแล้ว
อืม รีบฟื้นฟูเถอะ
คงไม่ได้หนีไปแล้วหรอกนะ
ทำไมพวกเจ้าเกยยังไม่ออกมาอีกล่ะพวกเขาคงไม่เป็นอะไรนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ย
ระวังตัวพวกเจ้าเองก่อนจะดีกว่านะ
เออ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 
มนุษย์
ปกป้องท่านประมุข
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปกป้องเมืองจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แม้ต้องเป็นศพเพื่อตามพวกมันเพียงเสี้ยววิ ก็นับเป็นเกียรติของทหารเช่นเรา เฮ้ยเฮ้ยนี่นะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
วิญญาณของมนุษย์
เออ
รสเลิศเป็นที่สุดจริงๆปกป้องท่านประมุข
เออ เฮ้ยอ๋อเออ เออ
ฮะผู้อาวุโสใหญ่
เข้าใจแล้วไปเถอะ วันนี้ข้าผู้เฒ่าจะทุ่มเททั้งผมขาวตัดชีวิตที่เหลือโกธาเกษาสันเพื่อนักรบ เฮ้ย เฮ้ย แต่เท่านี่ ไม่นึกว่าจะมีพลังเหลืออยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พวกเจ้ารีบหนีไป ฝ่าบาทกับองค์ราชินี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฮึ อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฝ่าบาท คราวนี้ เกรงว่าเราคงต้องไปจริงๆแล้ว
ข้าเข้าใจ นี่คือหน้าที่ประมุขของท่าน ไปเถอะ มีประสบการณ์มาครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เจ้าเกลือก็มีคู่หูอยู่เคียงข้าง เขาวางใจได้แล้ว จับขโมยหน่อยจับขโมย
โอ้โห อืมอืมอืม อืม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 
อ่าอืม เฮ้ย
ไงลูกพ่อไงไงลูกพ่อลูกพ่อเฮ้ยโอ้โอ้โอ้
ฮับ นี่เนี่ย
เพราะข้าปกป้องเจ้าได้ไม่ดี ลาก่อน เซียงหยุน ลาก่อนหลานเกอ
ท่านพ่อ
ออกมาแล้วสินะ
ในบรรพบุรุษแรกเริ่มของเผ่ามารคือมารวิหก กายมารของเฉวียยวนเป็นอันดับต้นๆในเผ่ามารเรา มนุษย์สองคนนี้ต้องตายแน่
รีบไป
ถอยไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยะยะ มารสวรรค์ ดับสลายไปซะ
กฎแห่งการทำลายล้างอีกแล้วจะให้เขาระเบิดสำเร็จไม่ได้ฆ่าเขาซะ
ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สายฟ้าชำระหัวใจ ขับไล่สิ่งชั่วร้าย เฮ้ย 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 ไม่ ไม่
ฮะ อ๋อ ทลายกฎแห่งเวท เออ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 
ข้าขอถามพวกเจ้า กลัวหรือไม่
抖音关注“神澜奇域无双珠”，扫码关注爱奇艺动漫微信公众号，独家官方爆料，日常福利掉落，扫码下载八大 A P P 同名漫画看过瘾。
《神澜奇域无双珠》动画同名小说，全国各大书店网店热售中，欢迎选购。
เป็นไปได้ยังไง หลานไฟแห่งเทพไม่ตายกลับมาเกิดใหม่อีก
ข้าขอถามพวกเจ้ากลัวหรือไม่
<laughs> มีหงเป่าอยู่เราก็ทุ่มสุดตัวได้แล้ว ใช้พลังธาตุทั้งหมด สู้สุดตัว ถ้าเป็นตอนที่พวกเจ้าเพิ่งมา เรายังไร้กำลังต้านมารสวรรค์ขั้นเทวาจันทราได้แต่ว่าตอนนี้ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เฮ้ย
爱奇艺。